สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็มาอยู่กับคลิปรีวิวมังงะอีกแล้วนะฮะ กับวันนี้เราจะอยู่กับเรื่องเทพแห่งกับดักเปิดโหมดล่าผู้กล้าต่างโลก โอ้โห ชื่อยาวมากนะฮะ ก็เป็นหนังสืออีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องยอมใจของ Siam Inter Comics จริงๆนะฮะ ที่ แอล ซี เรื่องนี้มาแล้วก็ รอรถวิ่งผ่านนะ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็ Siam Inter Comics ก็น่าจะใครที่ได้รู้จักเรื่องนี้นี่ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่คาดไม่ฝันเลยว่าเขาจะ แอล ซี เข้ามานะฮะ เนื่องจากเนื้อหาด้านในนี้ค่อนข้าง สิบแปด บวก ซึ่งสยามอินเตอร์ก็เอ่อเอามาใส่ในหมวดสยามอินเตอร์ โอ้ โอ้ ก็เป็น สยามอินเตอร์ที่เรทมันจะโหดขึ้นมานิดนึงนะฮะ มา เรามาเริ่มดูข้างในกันเลยดีกว่านะ เพราะว่าเนื้อเรื่องด้านในเนี่ย แทบ แทบจะชื่อเลย ชื่อเรื่องยังไง เนื้อเรื่องอย่างนั้นเลยนะฮะ แล้วก็เอามาขยายเอานะฮะ เรื่องนี้นี่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ผมไม่ ผมไม่ได้ซื้อในวันแรกที่มันเปิด เปิดให้ซื้อแล้วผม ผมไม่ได้ซื้อในทันทีว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ แต่ว่าผม เอ่อ คุณบอสเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยเขาซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่าโดนตกไปอย่างจังเลยนะฮะ เห็นเพื่อนมีแล้วโอ้โหอยากมีบ้างก็เลยซื้อของตัวเองนะฮะ เนื่องจากว่านี่ขนาดหนังสือนี่ก่อนเลย ใหญ่มาก <laughs> หนังสือแบบ ใหญ่อะ ใหญ่ ใหญ่มากๆ ทั้งใหญ่ทั้งหนาเลยนะ นี่ดูดูความหนา เรามาเทียบกับอะไรดีนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะฮะ ผมเอาดาบพิฆาตอสูรพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์เก่านะฮะ นี่มาวางคู่กัน นี่ฮะ อันนี้คือวาง วางตรงๆนะ วางตรงๆ นี่ นะฮะ ความสูง สูง สูงกว่า สูงกว่า แล้วก็ดูความหนาฮะ ดูความหนา โห คนละโลกเลยนะฮะ ซึ่งมันแน่อยู่แล้วฮะ ดูนี่ นี่ดูราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กับ เจ็ดสิบ บาทนะฮะ มันต้องมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาบ้างนะ ซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าชอบมากนะฮะ กับความ หนาที่เพิ่มขึ้น ความใหญ่ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ กับราคาที่เพิ่มขึ้นด้วย โอเค เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจาก ปกในนะฮะ ปกใน นี่ ปกในนี่ อันนี้ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเป็นรูปโซ่นะฮะ รูปโซ่ นี่รูปโซ่ เออ นี่อย่างนี้เห็นชัดนี่ รูปโซ่นี่ นี่ฮะ เป็นรูปโซ่ จริงๆ อ่า ถ้าดูตาเปล่ามันจะสวยมากเลยนะฮะ มันจะเป็นโซ่แบบโซ่เลย โซ่ โซ่แบบ ควันควันเหมือนควันที่เป็นโซ่อะไรประมาณนี้นะฮะ ข้างหลังก็เป็น เหมือนกัน เป็นโซ่ แล้วก็มี อะไรไม่รู้ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงสัน นี่ตรงสันยังสวย นะฮะ นี่สัน นะ ประมาณนี้นะฮะ ปกด้านในนะฮะ มาดูข้างในกันเลย ผมแอบคาดหวังนะ ราคามันสูงขนาดนี้ คาดหวังเรื่อง อ่า สีภาพสีด้านใน แต่มันไม่มีนี่ โอ้โห เนื้อเรื่องค่อนข้างจะเรทพอสมควรเลยนะฮะ ดูภาพด้านในฮะ นี่ โอ้โห ภาพสวย เหมือนคิริโตะโหมด dark ชัดๆนะฮะ ก็หวังใจแต่เพียงว่าเขาจะ แอล ซี มาแล้วก็ตีพิมพ์ให้มันจบนะฮะ นี่ก็ว่าด้วยเรื่องของพระเอกที่เขาเป็น เอ่อ ทำงานในบริษัทเกมบริษัทหนึ่งแล้วก็มาต่างโลกนั่นแหละฮะ ก็เป็นแนวต่างโลกที่ แหวกๆหน่อยที่พระเอกไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้กล้าแต่เป็นแบบว่าอยู่ฝั่งจอมมาร โอ้โห นี่เรื่องนี้นี่ บอกได้เลยว่าฉาก service นี่ จัดเต็มนะฮะ จัดเต็มแล้วก็ในเรื่องของ หมอกแห่งศีลธรรม <laughs> เราเริ่มมุ่งเน้นไปทางนั้นนะ อ่า ไม่มีนะฮะ น่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึง อ่า ไม่มีจริงๆด้วยนะฮะ อันนี้ ผมต้องบังไว้สักนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีเลย เรียกได้ว่าสมราคาฮะ คือมีทุกอย่างที่ควรจะมีนะ ก็ประมาณนี้ฮะ เล่มนี้ผมจะลงให้มันรวดเร็วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็ อยากให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้น เพราะว่ามัน มันจะได้ออกเยอะๆ ออกเร็วๆ แล้วก็สยามอินเตอร์นี่คือเราต้องชื่นชมเขานะครับ เพราะเขาดีวันดีคืนนะฮะ ทำรูปเล่มออกมาได้แบบ กริปมาก แล้วก็ส่งเร็วมากนะ ช่วงนี้คือส่งเร็วจนตกใจ สั่งวันก่อนนี่เอง แล้วก็ได้วันนี้เลย อื้อหือ นี่คือชอบมากนะฮะ แนะนำฮะ แนะนำ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้เลย นะฮะ ก็ก๊อปลิงก์ตามนี้หรือพิมพ์แค่ สยามอินเตอร์ช็อปก็ได้นะฮะ ก็ผมไม่ได้เงินนะ แต่ว่าผมอยากได้หนังสือไง ผมก็เลย แนะนำให้ซื้อจะได้ออกเยอะๆนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ